เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนอนุบาลสมุทรสาครได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่เพื่อรำลึกถึงกวีเอกของไทย และกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก สอง กิจกรรมควบคู่ในวันเดียวกัน โดยมีนายวุฒิชัยสุริยสุนทร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสมุทรสาครเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษา ครูนักเรียนเข้าร่วมค่ะ โดยภายในงานได้มีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ได้รางวัลการประกวดแข่งขันความสามารถด้านภาษาไทย เช่น ต่อภาพตัวละครในวรรณคดี อ่านออกเสียง อ่านทำนองเสนาะ เขียนตามคำบอก คาฮูทแฟนพันธุ์แท้ภาษาไทย อัจฉริยภาพภาษาไทย ค้นหาคำศัพท์ ต่อด้วยอีกสองชุดการแสดง ได้แก่จินตลีลา สดุดีสุนทรภู่ และชุดสุดสาครผจญภัยเมืองผี ซึ่งได้รับความสนใจและการมีส่วนร่วมอย่างคึกคักจากนักเรียนและผู้ปกครองค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยมีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันของคณะครูและนักเรียนว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พร้อมจัดขบวนเดินรณรงค์ในเขตชุมชนตลาดมหาชัย เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในสังคม ให้ทุกคนห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ